ลิต้า ลลิซา ไพพวงอ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox นะคะ แล้วก็กดเลยดีนี่ แล้วก็ไปนี่ค่ะ <coughs> โอ้ยได้เวลาศพของแกแล้ว แกไม่มีทางสู้ได้รอดหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <coughs> เฮ้ยเฮ้ย นัสโซ มันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย